หมดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของข้อมูลที่เกิดขึ้นในงบทดลองและในรายการปรับปรุงนะครับเราได้นำไปใส่ในงบต้นทุนการผลิต งบกำไรขาดทุนและงบดุลแล้วนะครับ จุดสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องทำขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็คือว่า เราจะต้องนำในส่วนของงบต้นทุนการผลิตนะครับมาลบกันในแต่ละด้านทั้งด้านเดบิตและเครดิตนะครับเพื่อหาผลต่างว่าในงบต้นทุนการผลิตนั้นผลต่างที่เกิดขึ้นก็คือ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ เราลองดูนะครับมันมาได้ไงต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ นี่คืองบต้นทุนการผลิตนะครับ งบต้นทุนการผลิตเนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อต้องการหาตัวเลขในบรรทัดสุดท้ายซึ่งตัวเลขในบรรทัดสุดท้ายก็คือ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จก็คือตัวนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเรานำข้อมูลที่เกิดขึ้นทางด้านเดบิตและเครดิตในงบต้นทุนการผลิตเนี่ยนะครับมาลบกัน มันจะต้องเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จแน่ๆนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ในกระดาษทำการของเราเนี่ยเราก็นะครับจะรวมยอดในส่วนของงบต้นทุนการผลิตก่อนนะครับว่างบต้นทุนการผลิตเนี่ย มียอดเท่ากับเท่าไหร่นะครับทั้งทางด้านเดบิตและเครดิตนะครับ เราลองมาไล่ดูนะครับในส่วนของงบต้นทุนการผลิต งบต้นทุนการผลิตเราก็จะรวมยอดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น เก้าหมื่น ห้าหมื่น แปดหมื่น นะครับ สองหมื่น สี่หมื่น หนึ่งหมื่น นะครับ รวมกันนะครับจะได้เท่ากับ สามแสน นะครับเราจะใส่ สามแสน ทางด้านเครดิตไว้นะครับแต่ผมจะทดไว้ก่อนนะครับรู้ว่าทางด้านเดบิตนั้นนะครับ มียอดเท่ากับ สามแสน เรามาดูด้านเครดิตบ้างนะครับ ด้านเครดิตของงบต้นทุนการผลิตนะครับจะมีเท่ากับ นะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย และ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับรวมกันสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นยอดรวมทางด้านเครดิต เท่ากับ สองแสน จะเห็นว่าถ้าเอามันมาลบกันนะครับเดบิตลบเครดิตก็เท่ากับ หนึ่งแสน เราจะนำผลต่างที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ หนึ่งแสน ตรงนี้นะครับ ไปใส่ในด้านที่น้อยนะครับเพื่อเดี๋ยวเวลารวมยอดแล้วมันจะได้เท่ากันทั้งสองด้าน ดังนั้น หนึ่งแสน ตรงนี้ก็คืออะไรครับอย่างที่เราคำนวณกันนะครับ ในงบต้นทุนการผลิตนะครับผลต่างก็คือ ต้นทุน สินค้าที่ผลิตเสร็จนั่นเองนะครับเอาเดบิตและเครดิตมาลบกัน ซึ่งเป็นข้อมูลในงบต้นทุนการผลิตนะครับดังนั้น หนึ่งแสน บาทตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับในบรรทัดต่อไป มีผลต่างอยู่ หนึ่งแสน นะครับที่เราคำนวณได้ และเราจะต้องนำ หนึ่งแสน นั้นไปใส่ด้านที่น้อย เมื่อไปใส่ด้านที่น้อยเราก็จะพบว่าด้านเครดิตมี สองแสน น้อยกว่าด้านเดบิต สามแสน ดังนั้นเราจึงนำ หนึ่งแสน นะครับไปใส่ทางด้านเครดิตนะครับ ผมจึงใส่ หนึ่งแสน นะครับ ทางด้านเครดิต ในบรรทัดของต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ หนึ่งแสน ตรงนี้นะครับก็คือต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ และผมก็จะรวมยอดในงบต้นทุนการผลิตนะครับว่ามันมียอดเท่ากับเท่าไหร่ทั้งสองด้านนะครับ ผมก็จะขีดเส้นนะครับเป็นการปิดจบในส่วนของงบต้นทุนการผลิตนะครับ รวมกันนะครับทางด้านเดบิตก็คือ สามแสน นะครับ และทางด้านเครดิตนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งแสน ก็กลายเป็น สามแสน ในส่วนของต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนั้น หนึ่งแสน ตรงนี้นะครับเราอย่าลืมว่า เวลาเราคำนวณได้แล้วเนี่ยนะครับจากงบต้นทุนการผลิตเนี่ยนะครับ เราก็จะนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปใส่ในงบกำไรขาดทุน ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันนะครับโดยในงบกำไรขาดทุนนั้นก็จะมีต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จเพิ่มเข้ามานะครับถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นว่า คำว่าต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนั้น จะอยู่ในงบกำไรขาดทุนด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับเราจึงนำข้อมูล หนึ่งแสน บาทนะครับที่เราเนี่ยคำนวณหาผลต่างได้ว่ามันเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ หนึ่งแสน บาทตรงนี้เนี่ยนะครับไปใส่ในงบกำไรขาดทุนด้วย คราวนี้เราก็ต้องมีคำถามว่าแล้วจะไปใส่ในงบกำไรขาดทุนด้านใด เราก็ไปดูนะครับว่าต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จอยู่ในงบกำไรขาดทุนนั้นมันอยู่ด้านใดครับ เราก็จะพบว่า มันเป็นตัวบวกของต้นทุน เมื่อเป็นตัวบวกมันก็อยู่ทางด้านเดบิตนี่นะครับอยู่ทางด้านเดบิต เราก็ต้องนำมันไปใส่ด้านเดบิตของงบกำไรขาดทุนด้วยนะครับ ดังนั้นผมจึงนำหนึ่งแสนไปใส่ทางด้านเดบิตของงบกำไรขาดทุน คือเวลาเราทำกระดาษทำการเนี่ยข้อมูลมันจะสัมพันธ์กันนะครับระหว่างกระดาษทำการกับงบการเงินนะครับดังนั้นเวลาผมจัดทำกระดาษทำการผมจึงอ้างอิงข้อมูลในงบการเงินมา โดยเราจะต้องรู้ธรรมชาติของชื่อบัญชีแต่ละชื่อว่ามันอยู่ทางด้านใดนะครับเราจะได้มาจัดทำกระดาษทำการได้ถูกต้องไม่สับสนมากนักนะครับ เราได้นำข้อมูลเนี่ยมาใส่ครบทุกงบแล้วนะครับ คราวนี้หน้าที่ของเรานะครับ ก็คือ เราจะรวมยอดในงบกำไรขาดทุนและงบดุลบ้างนะครับ ในงบกำไรขาดทุนและงบดุลก็จะเป็นสองงบสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องทำ ดังนั้นผมจึงจะขีดเส้นนะครับเป็นการจบนะครับ และรวมยอดในงบสองงบนี้มานะครับ ทางด้านเดบิตก่อนนะครับ ทางด้านเดบิตของงบกำไรขาดทุนนะครับ รวมกันนะครับจะได้เท่ากับ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ต่อไปนะครับทางด้านเครดิต ได้เท่ากับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ในงบดุลด้านเดบิตนะครับได้เท่ากับ หนึ่งล้านหกแสน สามพัน นะครับ และด้านเครดิตนะครับได้เท่ากับ หนึ่งล้านสี่แสน แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย และเราก็นำ ตัวเลขนะครับมาลบกันในแต่ละงบนะครับ ในงบกำไรขาดทุนก่อนนะครับลบกันจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ใส่ด้านที่น้อยก็คือด้าน สามแสน นะครับ ตรงนี้ขีดผ่าน งบดุลบ้างนะครับเอามาลบกันก็จะได้ผลต่าง เหมือนเดิมนะครับเท่ากันใส่ด้านที่น้อยนะครับ ล้านสี่น้อยกว่าล้านหกนะครับจึงใส่ด้านล้านสี่ ตรงนี้ขีดผ่าน ต่อไปเราก็ รวมยอดนะครับอีกครั้งหนึ่งก็ขีดเส้นจบ สามแสนสี่นะครับบวก แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยนะครับจะได้เท่ากับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ชักลงมานะครับ ชักลงมานะครับ ตัวนี้ก็รวมกันนะครับ แล้วเราก็มาสรุปกันนะครับว่าผลต่างเป็นอย่างไรนะครับตัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ รายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นเราก็เขียนคำว่ากำไรสุทธินะครับ ในบรรทัดของผลต่างนะครับ